ทุกคนครับตอนนี้นะครับอยู่กับน้องที่ไหนกันครับ เรียนที่ไหนฮะ
น้องกันครับเรียนมวครับ
มวนะครับนี่
น้องกัดครับ เรียนมวครับ
นี่ครับผมก็เป็นวัยรุ่นหาดใหญ่นะฮะซึ่งมาจัดน้ำหอมไปคนละขวดนะฮะเป็นกลิ่นอะไรครับ
เบอร์แปดครับ
อีรอสนะครับใช่เขียวของพี่ละ
ใช่ครับ
ก็ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบ Red Musk นะครับ ซึ่งนี่ฮะตามคอนเซ็ปต์เลยนะ อยากได้น้ำหอมไปจีบสาวนะฮะ บอกถ้าได้สาวคือ จะมาจากคนใหญ่นะฮะก็ใครที่ดูอยู่นะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่
ใครที่ดูอยู่นะ ถ้าเขาเรียกว่าถ้าน้องเขาไปจีบก็นับนับเขาด้วยนะ ผมจะได้ขายน้ำหอมขวดใหญ่ได้
ใช่ครับพี่
นะครับส่วนน้องนะฮะอยากได้แนว fruity เนาะเป็นไงบ้างฮะถูกใจไหม
หอมใช้ง่าย
ซึ่งคนนี้เป็นโอ้โหสายเคาน์เตอร์เลยคนนี้คือบอกชื่อไปคืออ๋อแบบไอเนี่ยคนเล่นน้ำหอมจริงอ่ะนะฮะเป็นไงบ้างฮะถ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
เกินร้อยพี่
เกินร้อยเลยขอบคุณมากฮะ
เก้าสิบแปดสิบเก้าสิบได้
แปดสิบเก้าสิบขอบคุณมากครับแล้วก็มีอะไรอยากจะแนะนำคนที่แบบอยากจะลองเปิดใจไหมฮะ
ก็ลองเปิดใจดูได้ครับร้านนี้พ่อค้าใจดีครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
มีอะไรจะบอกไหมฮะ
พ่อค้าใจดีครับ
ขอบคุณมากครับนี่ฮะ
ขอบคุณครับพี่
ก็ใครอยากมามาเจอกันได้ที่ไหนครับ
ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่เลยครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ชั้น
ชั้นสามข้างๆธนาคารกรุงศรีครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับพี่